สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลสองตัวนะครับ สองคู่นะฮะที่บิ๊กจอร์สให้ไปเมื่อคืนนะครับ หน้า YouTube และหน้า Facebook นะครับ หน้า YouTube เป็นบอลโลกนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับ โปรตุเกสนะครับ สูงแรกหนึ่งลูกจบ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งแรก ยกไปนะครับ เม็ดแรกนาทีที่ สามสิบสอง นะครับ ถ้าคนย้ำนี่มีแน่ครับ ครึ่งลูกครับ และอีกคู่หนึ่งนะบิ๊กจอร์สให้นี่ครับบอลกระชับมิตรนะฮะ เบลเยียมนะฮะสูงแรกหนึ่งลูก เรามาดูกันนะครับ สังเกตไหมครับ ช่วงนี้บอลกระชับมิตรทีมชาตินี่ ค่อนข้างที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะกระชับมิตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ บิ๊กจอร์สให้เบลเยียมไปนะครับ สูงแรกหนึ่งลูกจบ สองเม็ดนะฮะกินเต็มครับ ครึ่งหลัง สามศูนย์ นะครับ มีทั้งสูงแรกและสูงเต็มนะครับ กระชับมิตรของบิ๊กจอร์ส กินเต็มนะครับคู่นี้ และสำหรับวันนี้นะครับ นี่ เป็นวันที่เตะเร็วทุกคู่เลยนะครับ เห็นไหมฮะสามโมงสี่โมงห้าโมงนะครับบิ๊กจอร์สคิดว่านะกดสดดีกว่าครับ ไม่น่า กดไว้ก่อนนะครับ กดสดดีกว่านะครับ ได้เปรียบ ออกตัวนะครับ เสียเปรียบขายทิ้งนะครับ ตามสเต็ปของบิ๊กจอร์สนะครับ นี่ ไม่น่ากดนะครับ วันนี้กดบอลสดดีกว่าครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากได้ทีเด็ดของบิ๊กจอร์สนะครับ แอดไลน์มาครับ ไลน์บิ๊กจอร์สก็ J O W S underscore แปดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์สส่งให้นะฮะ หรือไม่เข้ากลุ่มก็ได้ครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์ส ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจอร์สนะครับ บังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดปังเงียมนะฮะยนทีเด็ดลงกลุ่มตลอดนะครับ นี่ บิ๊กจอร์สคิดว่าบอลวันนี้น่ากดสดมากกว่านะฮะ ไม่น่ากดทิ้งไว้เลยนะครับ เป็นบอลเตะเร็วนะครับ เราได้เปรียบนะครับ กดบอลสดดีกว่านะครับ ได้เปรียบออกตัวครับ เสียเปรียบขายทิ้งนะฮะ นี่ เข้ากลุ่มก็ได้นะครับ แอดไลน์มาครับ ไลน์บิ๊กจอร์สนี่ครับ J O W S underscore แปดสิบแปด นะครับ ไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์สนะ แอดไลน์มาครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของบิ๊กจอร์สช่องนี้ด้วยนะครับ นี่เพิ่งทำมานะ โอเคครับ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ